ฝึกรักกันดูก่อน before we fall in love.
การ์ตูน
พาย
เขามีเรื่องอะไรกันหรอ
มีสิออฟฟิศเราอ่ะประกวดหนังสั้นได้รางวัลด้วยแหละสุดยอดเลยเนาะ
หนังสั้นได้รางวัลหรอ
ใช่ดู ฝีมือการแสดงของไทม์เนี่ยสุดยอดเลยเนาะแต่ที่สุดยอดไปกว่าก็คือไอเดียของพี่เฟย์เขียนบทได้สุดยอดสมกับเป็นครีเอทีฟจริงๆ อุ้ยดีมากเลย
พี่เฟย์เหรอ
ใช่พี่เฟย์เนี่ยหน้าบานเลยจ้าเจ้านายอย่างเงี้ยปลื้มมาก เขียนดีอ่ะ
การ์ตูนการ์ตูนไงคะ
เฟย์รับรองเลยค่ะว่าจะทำให้ดีไม่แพ้กับหนังสั้นเลย ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำไมหนังสั้นถึงเป็นชื่อพี่เฟย์อะคะ
อ้าวพายกลับมาแล้วเหรอ
พายต้องการคำอธิบายค่ะ
คำอธิบายอะไร ผลงานได้รับการยอมรับจากคนดูขนาดนี้พี่เองก็ปลื้มใจจนพูดอะไรไม่ออกแล้วแหละ
แต่แต่พายเป็นคนคิดเรื่องนี้นะคะ
ก็แล้วใครเป็นคนส่งงานนี้ให้ล่ะ ความจริงพายเองก็ดูไม่ได้ใส่ใจอะไรกับงานนี้เท่าไหร่นี่ งานยังไม่ทันส่งก็หนีไปเที่ยวก่อน แล้วการที่ได้ทำมาถ่ายงานให้ก็เป็นเพราะทำงานที่บริษัทนี้ ไม่งั้นพายคงไม่มีวันได้รู้จักไทม์หรอกจริงไหม
พายอยากคุยกับพี่พลค่ะ
ก็เอาสิ
พระพาย วันนี้ฉันมีประชุมใหญ่กับกลุ่มอาจารย์ คงยุ่งทั้งวันเลย เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะ เสร็จแล้วฉันจะรีบโทรหานะ
พี่พลพี่หายไปไหนมาเนี่ยเมื่อกี้นางบอกว่าจะไปหาพี่อะตอนนี้ก็ไม่รู้วิ่งหายไปไหนแล้ว โอ้ยไม่รู้อะไรกันนักหนา
พี่พลคะ เรื่องหนังสั้นที่ชนะการประกวดพี่รู้ใช่ไหมคะว่าพายเป็นคนทำ
เดี๋ยวไปคุยกันที่อื่น
พายต้องการคำอธิบายค่ะ ไม่อย่างนั้นพายจะไปคุยกับเจ้านายนะคะ
นี่เธอขู่พวกเราเหรอ
เมื่อกี้พี่เองก็ไปหาทนายมา เขาว่าผลงานอะไรก็แล้วแต่ที่ถูกผลิตภายใต้บุคลากรของบริษัท ถือเป็นทรัพย์สินของบริษัท เพราะฉะนั้น ที่เฟย์จะพูดแบบนั้นก็ไม่ผิดหรอก
แต่แต่นางเอกช่างภาพเป็นเพื่อนพายหมดเลยนะคะ แล้วไทม์เองก็ไม่ได้มาในฐานะที่ถูกบริษัทจ้างด้วยอ่ะ
เรามีรายชื่อขอบคุณให้ทุกคนแล้วไงรวมทั้งเธอด้วย อายุยังน้อยอ่ะ มีชื่ออยู่ในผลงานที่ได้รางวัลก็โอเคแล้วนะ
พี่รู้เรื่องนี้มาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมคะ พวกพี่คิดว่าทำแบบเนี้ยมันถูกแล้วเหรอคะ
ทำงานในองค์กรน่ะ ระบบมันก็ต้องเป็นแบบนี้แหละ เธอคนเดียวอ่ะไม่สามารถทำได้หรอก ยังไงก็ต้องใช้ทรัพยากรของบริษัทอยู่ดี